สนับสนุนรายการโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
เอาละครับถึงเวลาที่เราต้องมาช้อปปิ้งกันแล้วของฝากจากมอลตาผมเลือกร้านนี้เลยครับของเยอะแยะมากมายและสวยงามมากรวมถึงคนเยอะด้วย
ใช่ มีของเยอะมากข้างใน เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างให้ท่านผู้ชม
ไปครับโอ้ยเปล่าครับนี่ครับเขาล็อกไว้นี่
โอ้ย นี่เป็นดาบของอัศวิน
ดาสวิน
สมัยก่อนเลยนะเนี่ย
แต่เกรงว่าซื้อไปฝากคุณผู้ชมแล้วจะมีปัญหา
ใช่
เรื่องดาบเรื่องของมีคมเราดูเออดูอย่างอื่นอันนี้ก็สวยโอ้ยพี่อันนี้ผมชอบนี้มากเลย
เอาดูอย่างอื่นดีกว่า มีมีปืนรบสมัยก่อน
โอ้ย โอ้นี่ครับมีภาพวาดด้วย
อืม
ภาพวาดของมาลตา
นี่เมืองวาเลตตาเมืองหลวงเป็นท่าเรือวาเลตตา
อ๋อนี่ครับ นี่ครับ
สวยเหมือนกันนะ
สวยงามแต่ว่า แต่ละรูปก็มีหลายรูปนะมีหลายภาพ
ใช่อันนี้เป็นอันนี้เป็นเมืองอะไร
เป็นเพนเลย
นี่เป็นภาพวาดของเมืองมาดีนา นี่แหละที่เรามาอยู่ตรงนี้
ยิ้มคำทักทายโลกใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate yeah Whoa Let's go to the party yeah.
ได้มาแล้วครับท่านผู้ชมรางวัลตุ๊กตาทอง
ครับผมไม่ใช่ครับพี่นี่อัศวินแห่งมอลตา
ใช่ต้องบอกว่าอัศวินเนี่ยเป็นบุคคลที่มาสร้างประเทศนี้ขึ้นมาเลยให้มีป้อมปราการมีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย
เราจึงตัดสินใจซื้ออัศวินไปฝากคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้รางวัลนี้ตามไปดูเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่า เมืองเก่าของสาธารณรัฐมอนตา มีชื่อว่าอะไร พิมพ์ ยู หนึ่ง Mercury พิมพ์ ยู สอง Madina ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ สี่แปดสาม แปดสามสองสาม ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ ยี่สิบหก หกสิบแปด และ สองร้อยหกสิบหก จะได้รับตุ๊กตาอัศวินมอนตาจำนวน สาม รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศผลผู้โชคดีทางรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกในสัปดาห์หน้า ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอย้ำนะครับท่านผู้ชมว่าให้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งดี ถึงจะได้ลุ้นรับรางวัลของเรา
ใช่แล้วครับ แต่ว่าถ้าใครที่รอรางวัลใหญ่อยู่ รางวัลใหญ่สุดพิเศษล่องเรือครูซแบบพวกเราสองคน และก็แวะที่มอลตาแห่งนี้ด้วย
ใช่ครับ
ง่ายนิดเดียวครับผม เตรียมตัวสาวให้พร้อม ไปดูกติกากันเลยครับ
ตามไปดูเลยครับ
อยากได้แพ็กเกจเที่ยวฟรีๆ ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงคุณดูรายการ และร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก สัปดาห์นี้ให้คุณร่วมแสดงความคิดเห็นว่าทำไมคุณถึงอยากไปล่องเรือสำราญ เอ็ม เอส ซี Preziosa พิมพ์ทีหนึ่งเว้นวรรคและแสดงความคิดเห็น ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสามสองสาม ความคิดเห็นใดถูกใจทีมงานมากที่สุด จะได้รับแพ็กเกจท่องเรือสำราญ เอ็ม เอส ซี Preziosa จำนวน สอง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ที่นั่ง ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศผลในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายในรายการ The First Ultimate และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The First TV Thai แล้วไปเที่ยวแบบสุดโลกด้วยกันนะครับ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ทำให้เกิดทริปดีๆแบบนี้ครับผม
กรุงไทยแอคซ่า ข้าวไทยตาพันดี
Canon Printer
และเครื่องสำอางเอสเต้ลอเดอร์
เสื้อผ้าพิธีกรครับจากจอห์นเฮนรี่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมว่าติดตามรายการของเราผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ YouTube นะครับ
ใช่แล้วครับผมและสัปดาห์หน้านะครับเรายังล่องเรือสำราญกันอยู่ แต่ว่าจะไปลงที่ท่าไหนประเทศอะไรต้องติดตามให้ได้ครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปรียบดังสวรรค์มีเธอข้างกายเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Whoa, whoa, Let's go to the party. The First Ultimate, The First Ultimate. Oh baby. The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin Tiwi.